ผมหวังครับว่าสิ่งที่ผมได้ตั้งคำถามผ่านท่านประธานสภาไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในวันนี้พวกท่านจะมีคำตอบให้กับผมในทุกประเด็นอย่างชัดเจนให้สมกับการเป็นนายกของประชาชน ไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากันขอบคุณครับท่านประธาน
ท่านประธานคะ
ท่าน เดี๋ยว
ช่วยถอนด้วยแล้วก็บอกสมาชิกของพรรคท่านนะคะคำว่ารัฐบาลส้มหล่นพูดมาหลายครั้ง พรรคท่านไม่ให้ความเคารพกับกฎหมาย
ท่านนายกเศรษฐาก็นั่งอยู่ตรงนี้ ท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไร
ครับพอแล้ว อันนี้พอแล้วนะครับท่าน
สสเพื่อนของผมพูดว่านายกส้มหล่นนายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่น
พอแล้วครับ ท่าน
ท่านมาพูดอะไรรัฐบาลส้มหล่น
เชิญครับท่านสรนันท์
ดิฉันสรัชนันท์ค่ะในฐานะสมาชิกรัฐสภาดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่45ค่ะใส่ร้ายเสียดสีทำให้เกิดความเสียหายถึงท่านวิโรจน์ด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเป็นนายกส้มหล่น
ผมประท้วงท่านประธานด้วยนะครับท่านประธานต้องนะครับควบคุมการประชุมแล้วก็ประท้วงผู้ที่
ก็กำลังควบคุมอยู่ครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านวิโรจน์นะครับ
ไม่เอาครับ
มันเสียหายนะท่านประธาน
เดี๋ยวผมกำลังท่านขอท่านวิโรจน์
ผมให้เกียรติทางน้องๆนะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนซะนะเรื่องนี้
ของน้องๆนี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันก็จะได้จบจะได้เดินต่อ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ ครับ เห็นไหมครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับ
เอาแล้วครับ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้ครับ
พอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับคราวนี้ ทางวิโรจน์ต้องถอนแล้วนะครับส้มหล่นในนั้นยังไม่สำคัญ
ผมอย่างนี้ท่านประธานไม่เป็นไรฮะท่านพระท่านวิโรจน์นะครับ
ท่านไปว่าเขาท่านสันดานไม่ได้ครับ
ผมเคารพท่านประธานครับผมขอถอนคำว่าสันดานผมขอแก้เป็นว่าผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้ก็แล้วกันครับ
ครับ